สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะ อยากสวยใช่ไหมคะ ถ้าอยากสวยใช้แอปสิคะ เปลี่ยนผีให้เป็นคน เปลี่ยนคนให้เป็นนางฟ้าได้ก็คือแอปเท่านั้นนะคะ ที่คุณคู่ควรที่สุด
เห็นหน้าแฟนแม่ค้าเก่ายังบ่เท่าปานใดเด้น้อง ฟังอายเว้าต่อว่าอยากขอซื้ออีกจากหก
ญี่ปุ่นมาดี นี่เด้ อายิโนโมโตะใส่หน่อยแสบหน่อยใส่หลายแสบหลาย ใส่อุบาทอุบายหมอยหลายๆล้วนเมด
แต่ก่อนนั่นเป็นกะลีแต่ตอนนี้ฉันเป็นแม่เล่ากะย้อนฉันเท่าบ่มีไผเอาไปเป็นกะลี ตำแก้วตำ
สวยค่ะ
จริงเหรอคะ
อ้าวคุณยังสวยสู้ดิฉันไม่ได้นะคะ ถามพี่น้องประชาชนดู นี่หล่อนอายุเท่าไหร่ฉันหกสิบถ้าหล่อนอายุหกสิบเท่าฉันน่ะโอ้โหเหนียงนี่ยานเหี่ยวดูไม่ได้
ให้คุณผู้ชม